พี่ที่เดินป่า วีระเทพบอกว่าอากาศเอ่ออากาศน่าจะเย็นนะครับ Can I see your Can I see your <laughs> feet? No, no. <laughs> อากาศอ้าวจากวีระเทพ จริงแล้วน่าจะเย็นลงแล้วนะ มันเย็นลงอยู่อยู่สามสี่วัน แล้วหลังจากนั้นเมื่อวานนี่ร้อนมาก วันก่อนก็ร้อน วันนี้ก็อ้าว <laughs> เขาบอกดูเท้าเธอได้ไหม เกือบถึงละ โซนนี้แหละ Please, feet, please, no. <laughs> That impolite. I won't <laughs> I won't show my feet to you. เนี่ยค่ะ โซนนี้แหละ จะมีไหมนะโห วันนั้นงัดเป็นสิบสิบกอเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ โอ้เขาโตขึ้นมา ที่มีเปลือกไม้เนี่ย ตรงนี้แหละค่ะ ที่ที่ป้างัด ว้าว ตรงกระจุกนั้น ว้าว นี่ไง ดู นี่ โอ้โห ไม่กี่วันดูเขาโตขึ้นแล้ว ป้ามาทัน ฮะ ป้ามาทันนั้นด้วยโหดีนะที่เขายังไม่ไม่โตกว่านี้ ไม่งั้นแล้วเขาจะเน่าไหนลองมองต่อไปอีกสิ อันนี้คือ Ringless Honey Mushroom แบบแบบ Ringless เนี่ยมันจะเป็นดอกเล็กแบบนี้แหละค่ะ จะมีสีน้ำตาลแล้วก็มีแบบสีเหลือง แต่ตรงนี้มีแต่สีน้ำตาล อันนี้คือเขาแก่แล้ว เนี่ยค่ะ แก่แล้ว เมื่อกี้นี่ไง ตรงนี้ นี่ ว้าว นี่ วีระเทพ วีระเทพบอกป้าหน่อยว่า ภาพมันเป็นยังไงคะ ภาพมันพอดูได้ไหมวีระเทพ พอดูได้ไหมคะ ถ้าภาพมันพอดูได้ป้าจะทำป้าจะกดไฮไลท์ ถ้าภาพมันไม่ชัดป้าจะไม่เก็บตอนนี้ ป้าจะปิดไลฟ์แล้วก็ค่อยเก็บ งั้นก็พาดูก่อนนั่นอีกกอหนึ่งนะคะ อีกกอหนึ่งนี่ แล้วตรงนี้อีกหนึ่งกอสองกอ แล้วก็ นี่ โอ้ยกิ่งไม้อู้อันนี้แก่แล้ว อันนั้นก็แก่แล้ว นั่นก็แก่แล้วเฮ้ยอยู่ในตอนี่อีกค่ะ นี่ โอ้ไม่ชัด ถ้าอย่างนั้นป้าขอบใจมาก ถ้าอย่างนั้นป้าไม่ไม่ทำไฮไลท์ ว้าว นี่ นี่อีกก้อนนึงค่ะ ว้าย นั่นไหนอยู่ด้านนี้ ด้านนี้มีไหม โอ้ ด้านนี้ ด้านนี้กวางกัดกิน กวางเขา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 จะกินดอกอ่อนๆ นี่ อันนี้คือกวางกัดกิน นั่นนะคะ กวางกัดกิน อันนี้ก็กวางกัดกิน ส่วนกอนั้นแก่แล้ว งั้นป้าพาดู พาดูเท่านั้นแต่ไม่งัด ไม่งัดให้ดูค่ะ เพราะภาพมันไม่ชัด โอ้ย เนี่ยสวยสวย นี่ให้ไปดูตรงจุดนั้น นี่เห็นไหมคะใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว พวก เอ่อ พวกเนี้ย พวก